สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อครูอ้อมอีกแล้วเด้อจ้ามาพ้อกันวันหยุดนะคะวันนี้วันอาทิตย์ว่าซั่นนะก็เป็นวันหยุดเมื่อวานไปร่วมพิธีแสดงความยินดีกับน้องๆนะคะแต่งงานนะคะบัดนี้พอแต่งงานเรียบร้อยแล้วเราก็ ท่านผอนะคะที่เป็นคุณพ่อนะคะของเพื่อนของเจ้าสาวนะคะก็เลยชวนมาไปไปเบิ่งนำบ้านสวนเฮาว่าซั่นน่ะไปสะดุดตากับต้นนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้ะสะดุดตามันคือต้นหยังว่าซั่นถามเพิ่นเพิ่นบอกว่ามันเป็นต้นย้อมผมว่าซั่นน่ะจ้ะพี่น้องต้นย้อมผมต้นนี้ชื่อว่าใบกาวว่าซั่นเนาะภาษาอีสานเพิ่นว่าใบกาวภาษากลางเขาจะเรียกว่าเทียนกิ่งหรือเฮนน่าว่าซั่นล่ะมันมีสรรพคุณทางยานำเด้อค่ะพี่น้องค่ะเป็นการขับเลือดขับลมนะคะขับประจำเดือนให้กับคุณราชสตรีว่าซั่นล่ะส่วนต้นมันและดอกมันก็มีสรรพคุณอีกด้วยค่ะพี่น้องค่ะต้นและดอกและใบนี่ก็มีสรรพคุณทางยาอีกด้วยค่ะสรรพคุณทางยาไม่พอก็แล้วก็ทางผิวหนังว่าซั่นล่ะผิวหนังแล้วก็เส้นผมเส้นผมก็รักษาเส้นผมให้งอกงามนะคะแล้วก็ย้อมผมให้สวยงามว่าซั่นล่ะเพิ่นไปหากันเอาไปย้อมไหมค่ะจ้ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าใบกับอันดอกเม็ดมันนี่ล่ะค่ะเอาไปตากแห้งแล้วก็มาทุบๆๆๆหรือเอาไปต้มก่อนสดๆก็ได้เด้อจ้ะและเอาน้ำยาเขานี่แหละค่ะมาหมักผมว่าซั่นนะพี่น้อง แล้วก็ช่วยบำรุงรากผมบำรุงผิวหนังนะคะผิวผิวหนังหัวเฮานี่แหละค่ะพี่น้องสรรพคุณทางยาหลายเด้อค่ะผู้ใดสนใจความรู้ดีๆนะคะไปไปเสิร์ชเบิ่งเด้อจ้ะใบกาวหรือใบเอ่อเทียนกิ่งหรือเฮนน่ามันเอิ้นได้สามชื่อค่ะพี่น้องจ้ะ ไปเบิ่งเด้อค่ะโหลดเบิ่งเด้อค่ะสรรพคุณทางยาแล้วก็สรรพคุณทางเส้นผมดูแลเส้นผมหนังหัวเฮาได้ดีมากเลยค่ะว่าซั่นล่ะเฮาก็ว่ามันสงสัยเห็นบ่ค่ะดอกแปลกๆอย่างนี้ก็ไปหาเบิ่งเด้อจ้ะไปเสิร์ชหาความรู้นะจ๊ะถ้าพ้อของดีๆนะคะมีสาระจะเอามาให้ฝากให้เบิ่งเด้อจ้ะอย่าลืม เข้ามาเบิ่งมาชมกันเด้อจ้ะเดี๋ยวจะหาคลิปดีๆมาให้เบิ่งเด้อจ้ะบ๊ายบาย